กาแฟแมงไปไหนกาแฟ ฮะแมงอยู่ไหนกลัว ไปไปเล่ที่ไป ทำมาถึงกับบอกกันส่งซิกกันส่งซิกกัน โอเคไหมกาแฟ ฮะจะไปกินนม นะ นี่แมงอยู่นี่ เอ๊ะอยู่ไหนกลัว ไปดิไปเลยไป
พี่ชาน
อืม
พี่ชาน
อะไร
แก๊สหมดแล้วเปลี่ยนแก๊สให้หน่อย
แป๊บหนึ่ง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 แป๊บเดียว
ไปทำกับข้าวนี่
เออแป๊บหนึ่ง
ฮะ ทำกับข้าวนี่พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อปัด
ทำไมช้าจังอ่ะ
ปัดฝุ่นตรงนี้ฝุ่นมันเยอะ
พูดอะไร
นี่หลังทีวี
เป็นอะไรมาขยันอะไรตอนนี้ ฮะ
ฝุ่นมันเยอะ นะไปไหนเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนแก๊สให้หน่อยมีพิรุษนะนี่จะมาขยันอะไรตอนนี้
เออเปลี่ยนแก๊สเปลี่ยนแก๊ส
ฮะ
ไอ้ทางไหนอะ
นั่นแหละไปเปลี่ยนหลังบ้านเลย
ทีวีไม่ได้บ้าเปล่า